สวัสดีค่ะ วันนี้ทรายก็จะมาสอนสมัคร mflow นะคะ ด้วยมือถือเครื่องเดียวง่ายๆนะคะ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้เลย ขั้นแรกนะคะทรายก็อยากให้ทุกคนนะ ไปที่ตัวโหลดแอปพลิเคชัน App Store หรือว่า Google Play นะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกค้นหาคำว่า mflow พิมพ์ตัว M ตัว F ตัว L ตัว O แล้วก็ตัว W นะคะ พอเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เรากดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยนี่ พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีปุ่มเปิดนะคะ ให้เราเปิดแอปขึ้นมาค่ะ ซึ่งพอแอปเด้งเข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้าแรกนะ ให้เรากดไปที่สมัครสมาชิกตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยสมัครเลยเนาะ จากนั้นเขาก็จะมีนโยบายต่างๆ ให้เราติ๊กถูกนะคะ มันจะมีประมาณ สี่ ข้อนะคะ ให้เราอ่านให้เรียบร้อย จากนั้นก็เริ่มติ๊กถูกไปเลยค่ะ นี่ติ๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายยืนยันด้านล่างนะคะ กดหนึ่งครั้ง เขาก็จะให้เราระบุหมายเลขโทรศัพท์ประจำตัวของเรานะคะ จะเป็นหมายเลขอะไรก็ได้นะที่เราใช้ทุกๆวันค่ะ พอกรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เรากดถัดไปนะคะ จากนั้นก็จะมีคำว่า โอ ที พี รหัสยืนยันขึ้นมา ให้เราดูที่ message ที่มันเด้งขึ้นมานะคะ จะเป็นทั้งหมด หก หลักนะ แล้วเราก็กรอกไปเลย อ่ะ อย่างใส่ได้เลขนี้นะ ก็กรอกไป จากนั้นก็กดปุ่มยืนยันค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราระบุรหัสผ่านนะคะ โดยเราเป็นคนตั้งเอง การตั้งรหัสผ่านเนี่ยต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัว A ถึง Z นะคะ ต้องมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก แล้วก็มีตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า นะคะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็เป็นเครื่องหมายพิเศษนะคะ อ่ะ ใส่ยกตัวอย่างนะ เป็นตัว A ตัวใหญ่ B ตัวเล็ก C ตัวเล็ก D ตัวเล็กนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เป็นเครื่องหมายตกใจนะคะ อย่างน้อยเนี่ยจะต้องใช้ประมาณ แปด ตัวอักษรนะคะ ในการตั้ง แล้วก็กดตั้งรหัสผ่านอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเลขที่เราตั้งไปเมื่อสักครู่เนี่ยเราจำได้จริงๆนะคะ กดเหมือนเดิมเลย A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กดเครื่องหมายตกใจนะคะ ทุกคนจะใช้เป็นเครื่องหมายอื่นก็ได้นะ จากนั้นก็มากรอกอีเมลค่ะ ให้ทุกคนใส่อีเมลของตัวเองได้เลยนะ พอเรากรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ่อ จะบอกว่าเราต้องเข้าอีเมลตัวนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีการให้กดยืนยันเนาะ จากนั้นนะคะ ก็จะมาใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ว่าเราเป็นลูกค้าประเภทไหน มันจะมีบุคคลกับนิติบุคคลนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ย ก็ใส่คำว่าบุคคลได้เลย แล้วก็มีสัญชาตินะคะ อย่างเราก็เป็นสัญชาติไทย จากนั้นก็จะมีกรอกเรื่องเลขประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็จะเลือกนะคะ คำนำหน้าชื่อ อ่ะ อย่างไซก็จะเลือกเป็นนางสาว อ่ะ เพศหญิง แล้วเขาก็จะให้เราระบุชื่อนะคะ เป็นชื่อจริงของเราแล้วก็ระบุลงไปได้เลย ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราเนี่ยกรอกเป็นชื่อเราที่เป็นเจ้าของรถก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดเราไม่ใช่เจ้าของรถแต่เราอยากสมัครให้นะคะ เหมือนแบบเราเอารถคุณพ่อ รถคุณแม่เอามาใช้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอยากหักหักบัญชีผ่านเราก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่างทรายเนี่ย ทรายก็ใช้รถของพี่นะคะ แต่ว่าคนสมัครก็เป็นชื่อทราย ทรายก็เลยกรอกเลขตัวเองเข้าไปนะคะ จากนั้นก็กรอกวันเดือนปีเกิดนะคะ ของเราให้เรียบร้อย และตรงนี้ค่ะ เราจะต้องถ่ายรูปหน้าเรากับบัตรประชาชนนะคะ โดยกดไปที่ปุ่มภาพนี้ได้เลยค่ะ ถ่ายตามเขาเลยนี่ กดไปหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อกดไปหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะเด้งคำสั่งให้เราเลือกระหว่างถ่ายรูปกับเลือกจากอัลบั้มนะคะ แล้วก็กดไปที่ถ่ายรูป แล้วเราก็ชูตัวบัตรประชาชนแล้วก็หน้าของเรา แล้วก็จะกดถ่ายนะคะ นี่อย่างไซก็จะกดถ่ายมาแบบนี้ จากนั้นก็กดปุ่มคำว่าถัดไปค่ะ เขาก็จะส่งรหัส passcode นะคะ มาที่อีเมลของเรานะคะ ให้เราไปดูที่กล่องข้อความในอีเมล แล้วก็เอาเลขมาใส่นะคะ นี่เลขทั้งหมดก็จะมีประมาณ เอ่อ หกหลักนะคะ แล้วก็กดยืนยัน จากนั้นก็ใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยค่ะในหน้านี้ ถัดมานะคะก็จะเป็นการถามที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็เลือกด้านบน แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นที่อยู่ใหม่ก็กดที่เพิ่มที่อยู่ใหม่นะคะ จากนั้นก็ไปที่ปุ่มถัดไป คราวนี้เขาก็จะถามความเป็นเจ้าของเนาะ กรณีที่เราเป็นเจ้าของรถอยู่แล้วก็ติ๊กด้านบน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้รถท่านอื่นหรือผู้อื่นนะคะ ก็ติ๊กที่บุคคลอื่น จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกประเภทป้ายทะเบียนรถนะคะ ให้เราติ๊กไปที่ป้ายทะเบียนรถที่จดทะเบียนกับขนส่งนะคะ จากนั้นมาใส่ข้อมูลทะเบียนรถกันค่ะ เราก็ใส่เป็นเลขหน้าตัวอักษรนะคะ แล้วก็เป็นตัวอักษร ถ้าเกิดใครไม่มีเลขหน้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่เป็นเลขทะเบียนรถค่ะ นี่สี่หลักก็ใส่เป็นแบบนี้นะคะ เลือกจังหวัดค่ะ แล้วก็มาเลือกประเภทรถยนต์นะคะ ถ้าเกิดใครเป็นรถเก๋งก็เลือกตัวบนได้เลยนี่ ที่นั่งไม่เกินเจ็ดคนนะคะ แล้วก็มากรอกยี่ห้อนะ เป็นยี่ห้ออะไร Toyota Isuzu Honda Mitsubishi Nissan Mazda นะคะ ก็ระบุไปนะคะ แล้วก็เลือกเป็นสีนะคะ เป็นสีเทา สีฟ้า สีม่วง สีบรอนซ์ สีดำ สีขาวก็ติ๊กไปนะคะ ถัดมาเราเป็นขั้นตอนการเตรียมเอกสารนะคะ โดยเราจะต้องใช้เป็นรูปเล่มทะเบียนรถนะคะ หรือไม่ก็เป็นสำเนาทะเบียนก็ได้ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ ให้เรากดถ่ายรูปหรือว่าเรามีรูปอยู่แล้วก็เลือกจากอัลบั้มได้เลยนี่ พอเรากดขึ้นมานะคะ มันก็จะดาวน์โหลดภาพนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของเรารถของเรา แล้วก็ถ่ายรูปค่ะ ด้านหน้ารถนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีรูปด้านข้างของรถค่ะ เห็นทะเบียน เห็นหน้าตารถ เห็นสีรถชัดเจนนะคะ แล้วก็มีด้านหลังรถนะคะ อัปโหลดให้เรียบร้อยเลยเนาะ พอเราทำเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ต่อมาจะเป็นเอกสารข้อมูลผู้ครอบครองรถนะคะ กรณีที่เราใช้รถของคนอื่น อย่างกรณีทรายใช้รถของพี่ชายนะคะ ทรายก็ต้องไปดาวน์โหลดเอกสาร ซึ่งเอกสารเนี้ยเดี๋ยวทรายจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็กรอกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นรูปบัตรประชาชนนะคะ ของเจ้าของรถนะคะ ก็จะเป็นบัตรประชาชนของพี่ชายทรายนะคะ ทรายก็จะดาวน์โหลดไว้นี่ จากนั้นก็ติ๊กถูกสองอันค่ะ แล้วก็เลือกที่ปุ่มถัดไปได้เลย ถัดมานะคะจะเป็นการกรอกรูปแบบวิธีการชำระเงินของเรานะคะ โดยมีสองแบบให้เลือกค่ะ เป็นรอบบิลกับเป็นรายครั้งนะคะ เป็นรอบบิลคืออะไรนะคะ เป็นรอบบิลก็คือการที่เราเลือกให้เขาชำระอัตโนมัติ โดยเขาจะตัดผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต แล้วก็ธนาคารที่เราผูกไว้นะคะ นี่มีให้เลือกทั้งหมด สาม รูปแบบ สาม ช่องทางนะคะ ถ้าเราเลือกรูปแบบเป็นธนาคารนะคะ ก็ต้องมีธนาคารแบงก์กรุงไทยนะคะ เพื่อจะผูกกับบัญชี แต่ถ้าเกิดเราเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเนี่ย ก็สามารถใช้ธนาคารอะไรก็ได้นะคะ ที่เราเลือกไว้ นี่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดอะไรไปได้เลย แต่อย่างกรณีทรายนะคะทรายจะเลือกเป็นแบบรายครั้งค่ะ ก็คือเวลาเราใช้นะคะ เราต้องการชำระเองเนาะ ทุกครั้งเนี่ยมันจะเด้งมาที่หน้าแอปพลิเคชันนะคะ ว่าเราต้องชำระอะไรยังไง จากนั้นก็จะมี คิว อาร์ code แล้วก็สแกนแล้วก็ชำระผ่านแอปมือถือธนาคาร หรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เซเว่นเนี่ยทำได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะสะดวกมากๆนะคะ ก็ใช้เป็นแบบรายครั้งก็ได้นะคะ แต่ว่ามีข้อแม้คือต้องชำระภายใน สอง วันนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะโดนปรับนะคะ สูงมากๆ อัตราการโดนปรับก็ สิบ เท่ากันเลยทีเดียวกรณีที่เราค้างชำระเกินกำหนดนั่นเอง เมื่อเราสมัครแล้วนะคะ เขาก็จะมีการให้ คิว อาร์ code นะคะ กรณีถ้าเกิดว่าเรายังใช้ระบบไม่ได้ก็ไปคุยกับพนักงานได้นะคะ จากนั้นก็ให้เรารอ เอส เอ็ม เอส ค่ะ เขาจะเข้ามาประมาณ หนึ่ง วันทำการนะคะก็จะเด้งขึ้นมาว่าเป็น mflow เพื่อยืนยันว่าเราสามารถเข้าไปใช้แอปพลิเคชัน หรือว่าการสมัครของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับไปที่แอปค่ะ จากนั้นก็ใส่รหัสนะคะ ก็คือลงที่ลงชื่อเข้าใช้นะคะ ใส่เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้หรือว่าเป็นอีเมลก็ได้ แล้วก็เป็นรหัสผ่านที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขแล้วก็เครื่องหมายพิเศษนะคะ ก็ระบุไปค่ะ พอเรากรอกรหัสผ่านทุกอย่างนะคะ เรียบร้อยแล้วให้เราลงชื่อเข้าใช้นะคะ เขาจะให้เราระบุพินหกหลักนะคะ ให้เราใช้เป็นรหัสอะไรก็ได้นะคะ อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือว่าเลขวันเกิดของใครบางคนที่ไม่ใช่เลขวันเกิดเราก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะ อย่างทรายเนี่ยทรายยังไม่ได้ใช้บริการเนาะ ยอดเงินก็คือศูนย์บาทนะคะแต่สำหรับใครที่สมัครแล้วนะคะ แล้วก็ใช้บริการแล้วเนี่ย เขาก็จะแจ้งเนาะ ให้เรากดที่ชำระค่าผ่านทางค่ะ เขาก็จะขึ้นวิธีการชำระนะคะ เป็นแบบใบแจ้งหนี้ เราก็เอาใบแจ้งหนี้เนี้ยไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส แอปธนาคาร ตู้ เอ ที เอ็ม ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนรูปแบบการชำระเงินนะคะ ก็ไปที่คำว่ารายการรถวิธีการชำระเงินนะคะ พอกดหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะแจ้งรายการรถของเรา ให้เราเลือกไปที่วิธีการชำระเงินนะคะ ก็จะเปลี่ยนหรือว่าจะเพิ่มก็ได้นะคะ ก็ไปที่วิธีการเพิ่มการชำระเงินปุ่มด้านล่างนะคะ นี่กดตรงนี้ จากนั้นนะคะก็เลือกค่ะ อาจจะเป็นแบบรอบบิลก็ได้นะคะ กรณีที่เราแบบไม่สะดวกนะคะ อยากให้เขาตัดอัตโนมัติก็กดได้ แล้วก็นี่ระบุนะคะ ใส่ไปได้เลย จะตัดผ่านบัตรเดบิต บัตรเครดิตก็ได้นะคะอ่ะอย่างทรายเลือกเป็นของธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็กดที่ปุ่มนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะแจ้ง โอ ที พี มาที่มือถือของเรานะคะ ให้เราให้ระบุไปเนาะให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้รหัสอ้างอิงมานะคะ กรณีถ้าเกิดเราต้องการที่จะไปชำระผ่านธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็สามารถทำวิธีนี้ได้โดยแจ้งรหัสอ้างอิงนะคะ หรือเราจะเพิ่มวิธีการอื่นนะคะ เป็นการใช้ตัดผ่านบัตรเครดิตนะคะ ก็ไปที่เพิ่มวิธีการชำระเงินเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปกดปุ่มนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เลือกประเภทนะคะ เลือกเป็นชำระเป็นรอบบิล รูปแบบการตัดเงินแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เลือกที่บัตรเครดิตนะคะ จากนั้นก็มาเลือกประเภทบัตรนะคะ จะเป็น Visa Mastercard หรือว่า เจ ซี บี ก็ได้นะคะ แล้วก็มากรอกเลขหน้าบัตรทั้งหมด สิบหก หลักนะคะ ให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะก็ใส่ชื่อของเรา วันหมดอายุของบัตร แล้วก็รหัส ซี วี วี หรือรหัสหลังบัตร สาม หลักนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบได้เลย โดยระบบก็จะใช้ระยะเวลาประมวลผลประมาณ สองถึงสาม นาที เขาก็จะส่งเป็นเลข โอ ที พี นะคะ มาให้เรากดยืนยันแล้วก็ระบุไปเนาะ หก หลัก จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการที่เรียบร้อยให้เรากดปุ่มตกลงนะคะ โดยวิธีนี้เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเป็นวิธีการชำระเงินแบบหลักนะคะ อย่างตอนแรกเราอาจจะเลือกเป็นด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นตั้งค่าการชำระเงินหลักของตัวบัตรวีซ่าบัตรเครดิตแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับการใช้มือถือเครื่องเดียวสมัคร mflow นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้เอกสารอื่นๆเพิ่มเติมนะคะทรายจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอกสารไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารของเจ้าของผู้ถือครองรถที่ไม่ใช่เรานะคะ ที่เราจะต้องขออนุญาตเขามาทรายก็จะทิ้งไว้ให้ในใต้คลิปวิดีโอนี้เลย หวังว่าจะไปทำตามกันนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วก็บ๊ายบาย